สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก และนี่คือ adapter หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ ZMI CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ต้องบอกเลยว่าราคานี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักตัวนี้กันก่อนเลย ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า adapter ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราเหมือนกันนอกจากสายชาร์จนะคะ ก็ยังมี adapter นี่แหละที่เราต้องใช้ทุกวัน แต่บางทีนะคะมีข่าวออกมาว่าแบบโทรศัพท์ระเบิดบ้างอะไรบ้าง ส่วนหนึ่งก็มาจากหัว adapter นี่แหละค่ะ เพราะหัว adapter นะคะมีหน้าที่ควบคุมแรงดันไฟ เพื่อให้เหมาะสมกับมือถือในปัจจุบันของเราค่ะ และการเลือกซื้อ adapter นะคะ อย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือการจ่ายไฟของเขาค่ะ การจ่ายไฟเข้าจ่ายไฟออกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมาตรฐานของเขานะคะว่าได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามารู้จักตัวนี้กันเลยค่ะ และจุดเด่น adapter ตัวนี้นะคะ รองรับการชาร์จเร็ว พี พี เอส หนึ่งร้อย วัตต์เลย นอกจากนั้นนะคะยังมีการชาร์จ Power Delivery สามจุดศูนย์ อีกด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะชาร์จไวมากค่ะทุกคน อย่างการชาร์จ Samsung Galaxy S Ultra นะคะ แบตจาก ศูนย์ ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาที และสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาที มายกตัวอย่าง MacBook Pro สิบหก นิ้วกันบ้างนะคะ แบตเตอรี่ ศูนย์ ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่ง adapter ตัวนี้นะคะ ใช้งานร่วมกับเทคโนโลยีการชาร์จมี Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องตัวนี้กันเลยค่ะ ที่อะตอมอยากบอกทุกคนนะคะ ว่าตัวนี้มีให้เลือกถึง สี่ สีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีส้มนะคะ ในราคาเท่ากันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และวันนี้นะคะอะตอมเลือกเป็นสีขาวมาค่ะ เปิดออกมาก็จะเจอ adapter แบบนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับ adapter ตัวนี้นะคะ หัวเสียบเขาสามารถเก็บได้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เวลาเก็บในกระเป๋าเนี่ยจะไปขูดกระเป๋าเราหรือเปล่าตัวนี้เราก็พับเก็บได้สะดวกเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องชาร์จทั้งหมด สาม ช่อง ช่อง USB-C หนึ่ง นะคะ USB-C สอง และ USB-A ค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถชาร์จได้ทั้งโน้ตบุ๊กและมือถือ iPhone เราได้หมดเลยค่ะสำหรับพอร์ตชาร์จนะคะ Type C หนึ่ง และ C สอง เนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองตัวสามารถชาร์จได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะคะ ส่วน USB-A นะคะ สามารถจ่ายไฟสูงสุดได้ สามสิบสาม วัตต์เลยค่ะทุกคน และมาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีชื่อรุ่น CUKTECH นะคะ ตรงนี้ GAN หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Power Adapter เอาจริงๆ ดีไซน์ค่อนข้างถูกใจเลยนะคะ ออกแบบว่าโมเดิร์นนิดนึง สามารถพกพาได้ง่ายนะคะ น้ำหนักเบา ให้ดูขนาดเทียบกับมืออะตอมนะคะ ตัวนี้ประมาณครึ่งฝ่ามือเท่านั้นเอง ถือว่าพกพาได้สะดวกอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวเล็กอีกด้วย ถ้ามีใครกังวลเรื่องความร้อนของ adapter มันจะพุ่งหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ไม่พุ่งอย่างแน่นอนนะคะ เขามีการตรวจจับถึง สาม แสนหกหมื่น ครั้งต่อนาทีเลย ความร้อนคือไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน และเวลาเราใช้งานไปอย่างเต็มกำลังไฟนะคะ ตัว adapter ก็จะไม่ร้อนค่ะ ตัวนี้นะคะก็เสริมด้วย thermal compound นะคะ สามารถระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย มาสังเกตตรงนี้นะคะ มันจะมีความเป็นแบบริ้วๆใช่ไหมคะ มันไม่ได้เรียบเหมือนด้านบนเนี่ย ตรงนี้ก็มีความริ้ว ตัวริ้วนี้นะคะ เขาออกแบบมาเพื่อให้ระบายความร้อนได้เร็วเหมือนกันค่ะ ช่วยเรื่องการระบายความร้อนเลยโดยตรงนะคะ ตามข้อมูลสเปคนะคะ ตัวนี้ยังมีน้ำหนักที่เบาอีกด้วยเพียง สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมเท่านั้น เราสามารถพกพาได้ใส่กระเป๋าได้ค่ะ สบายมาก ถ้าพูดถึงกำลังไฟว่าถ้าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะใช้งานได้ไหม ตัวนี้รองรับ หนึ่งร้อย วัตต์ถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์เลย ถ้าใครกังวลว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ จะใช้ตัวนี้ได้ไหม ใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ใช้ได้ทั่วโลกเลย อย่างระบบ safety ตัวนี้นะคะ ให้มาถึง เก้า รูปแบบเลย ก็คือปลอดภัยอย่างแน่นอน อย่างระบบแรกนะคะ เป็นระบบการป้องกันไฟกระชาก และมาพร้อมกับระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน และระบบป้องกันกระแสไฟฟ้าเข้าเกินด้วยค่ะ ระบบป้องกันกระแสไฟฟ้าออกเกิน ระบบป้องกันความเสถียรแรงดันไฟฟ้า ระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ระบบป้องกันอุณหภูมิเกิน และระบบป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สุดท้ายระบบป้องกันไฟฟ้าสถิตค่ะทางแบรนด์นะคะ เคลมมาเลยว่ามีการทดสอบเรื่องขาปลั๊กนะคะ ตัวนี้เราปึ๊บเปิดขึ้นปิดลงอย่างนี้ เขาผ่านการทดสอบมาแล้วกว่าหมื่นครั้งค่ะทุกคนว่าขาปลั๊กไม่หักไม่เสียหายอย่างแน่นอน ส่วนด้านพอร์ตชาร์จนะคะ ก็ทนทานเช่นกันค่ะ เขาก็มีการทดสอบถึง หมื่น ครั้งนะคะ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยค่ะ ส่วน ยู เอส บี Type A นะคะ ก็มีการทดสอบมากกว่า ห้าพัน ครั้งนะคะ นี่ค่ะสำหรับสเปคนะคะ เวลาใช้งานกับโน้ตบุ๊กเนี่ยด้วยกำลังไฟสูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ อย่างตัวแรกนะคะเป็น Lenovo ThinkPad ที สิบหก Plus สองพันยี่สิบสาม แบตเตอรี่ ศูนย์ถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาที หนึ่งร้อย วัตต์ Max ค่ะ และอีกตัวหนึ่งค่ะเป็น MacBook Pro สิบหก นิ้ว เอ็ม สาม Pro นะคะ แบตเตอรี่ ศูนย์ถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาทีค่ะ หนึ่งร้อย วัตต์ Max เช่นกันค่ะ เดี๋ยวต้องพาทุกคนไปดูการทดสอบกันเลยค่ะเรามาทดลองกับการชาร์จ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ ตัวนี้ก็วัดด้วยโปรแกรมนะคะ ภายในแอปเลย ตัวนี้ได้กำลังไฟอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง วัตต์นะคะทุกคน กับการชาร์จด้วย adapter ตัวนี้ค่ะ ส่วนการวัดด้วยเครื่องนะคะ วัดกระแสไฟตัวนี้นะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ วัตต์ค่ะ มาดูกันที่การชาร์จโน้ตบุ๊กกันบ้างนะคะ เฉลี่ยตอนนี้นะคะ ที่วัดอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ วัตต์ค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ ZMI CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม GaN สาม นะคะสำหรับตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงความคุ้มนะคะ ตัวนี้ก็คือได้ สาม พอร์ตเลย สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ ชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ความเร็วความแรงนะคะ พกพาง่าย แนะนำตัวนี้เลยสำหรับ หนึ่งร้อย ยี่สิบ วัตต์คุ้มอย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะตอมก็ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะคะ ใต้ description เลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะทุกคนกับช่างเสียบปลั๊กบ๊ายบาย